สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในเวลานี้ตอนนี้มาเช็คพลังงานความรักค่ะมาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้ตอนนี้ที่คุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ แต่ใบแรกเป็น King of Cups เลยนะคะ แต่เราจะไม่บอกนะคะคนนั้นคือใคร เรามาดูกันดีกว่าว่า เขาคนนั้นคือใคร ใช้สำหรับไหนก่อนดี สำหรับนี้ก่อนดีกว่านะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณในตอนนี้เวลานี้ที่คุณเข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ดูสิ ในตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ Grounding ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Performance ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณ Working on it Repairing โอ้ คนคนนี้มีความเป็น ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ Not enough ego and fear ใครคนนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากนะ แล้วก็อาจจะอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่มีความมั่นคง อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ผู้นำเป็นคนที่เติบโต มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งทางร่างกายและก็จิตใจนะคะ คือเขาอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ คนที่มี performance สูง นั่นเอง แตกต่างจากคุณนะ คุณวุฒิวัยวุฒิเป็นคนที่ปกป้องหัวใจตัวเอง มีกรอบ มีความเป็นธรรมชาติ หรือคนคนนี้เป็นคนที่เคยเสียใจในความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ โสดสันโดษมานาน มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความอีโก้ แล้วก็ คนคนนี้ คุณอาจจะเจอเขาหรือว่าได้รับข้อความจากเขาก่อนทางข้อความนะคะ ก่อนที่นัดเจอกัน หรือว่ามีคอนแทคร่วมกัน มีเพื่อนร่วมกัน หรือคุณและเขามีดราม่ากันเกิดขึ้น หรืออยู่ห่างกันแยกกันอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณ Picture คุณและเขาเคยถ่ายรูปร่วมกัน มี memory มีรูปถ่ายคู่กัน ที่เกิดขึ้น ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณ ตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้เวลานี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ King of Wands Queen of Wands ค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ว้าว King of Cups ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เวลานี้ Two of Wands ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Ace of Wands ว้าว The Empress Nine of Cups เกิดขึ้น ไม่ธรรมดา พลังงานแห่งธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน มีลัคนาราศีที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ นั่นหมายถึงคนคนนี้ มีความเป็นอย่างที่บอกค่ะ performance สูง นั่นคือความเป็นผู้นำ ความเก่ง ความฉลาด ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเองมาก ทำงานเก่ง ขยันขันแข็ง ลุคสมาร์ท สุภาพบุรุษสุภาพสตรี พ่อม่าย แม่ม่าย หรือว่ามีลูกติด1คน หรือว่า2คน หรือคนคนนี้ชอบสันโดษ โสด เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ฮีลใจตัวเองด้วยธรรมชาติความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก อบอุ่นจิตใจดีอ่อนโยน เชื่อว่าบางท่านรู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร เพราะคุณฉลาด เขาก็ฉลาด เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างคุณและเขามีความละม้ายคล้ายกัน คนไกล คนต่างชาติ หรือเป็นคนที่ เหมือนเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เคยคุยเรื่องของการแต่งงาน เคยคุยเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์ หรือว่ามีเป้าหมายอนาคตร่วมกัน คนนี้เขาเคยเสียใจเจ็บปวดในความรัก หรือว่าคุณและเขามีความอีโก้บางอย่างของกันและกัน แต่ว่ามีความรู้สึกบางอย่างที่ยังคงรอคอยและคิดถึงนะคะ สำหรับบางท่านก็คือคนนี้เหมือนกับว่าเขาเคยเสียใจและเจ็บปวด ไม่ได้คาดหวังในความรัก แต่มีความหวังในความรัก The Empress Nine of Cups พลังงานของ Divine Feminine ที่เกิดขึ้นตรงนี้ นั่นหมายถึง คุณ เป็นคนที่ดึงดูดเขาเข้ามา คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าเปิดทางเปิดใจและทำให้คุณได้พบเจอพบรักกับคนคนนี้ค่ะ และคนคนนี้นะคะ Seven of Cups แล้วก็ Ace of Cups เกิดขึ้น บางพลังงานตรงนี้เขาและคุณอายุไล่เลี่ยกันไม่ต่างกันมาก หรือว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าเขาอายุมากกว่าคุณ และเขามีเสน่ห์ โสดแบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ดูเจ้าชู้ ดูยาก ดูสุภาพบุรุษ แต่ว่ามีเสน่ห์จริงๆ หรือคนนี้เป็นคนที่คุณอาจจะดราม่าและค้างคาออกมา คุณอาจจะชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ ซึ่งเขายังคงคิดถึงคุณและแอบดูคุณ ดูรูปภาพ ดูโปรไฟล์ อย่างที่บอกค่ะ มันขึ้น picture เนาะ ดูรูปคู่ระหว่างคุณและเขา คิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ ว้าว ไม่อยากจะเปิดเลย 9 ดาบ แล้วก็ The High Priestess ด้านหลังเป็น King of Pentacles ค่ะ 9 ดาบ โอ้ Queen and King of Pentacles ไม่น่าเชื่อมีบางพลังงานตรงนี้ เหมือนคุณก็รอเขาอะ แล้วเขาก็ส่องคุณ <laughs> ใจตรงกัน คือคนบางท่านพลังงานตรงนี้ คือคุณและเขาหัวใจตรงกัน คุณและเขารู้สึกถึงกัน คุณมี intuition บางสิ่งบางอย่างที่คุณเชื่อว่าเขาคนนี้เป็นคนที่คุณรอ หรือความสัมพันธ์บางอย่างมันกำลังที่จะ มันถูกปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ยังมีความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน แล้วก็มีความคิดถึงกัน เขาคิดถึงคุณ จินตนาการถึงคุณ ส่องถึงคุณ คุณก็รู้สึกถึงเขา เป็น The Sun พลังงานของ Divine Masculine ที่คุณรู้สึกเพราะว่าคุณเป็น Divine Feminine ชัดเลย รู้สึกแบบนั้น และนี่คือ King and Queen of Pentacles คนที่เป็นคู่เหมือนกัน คู่แมทช์กัน คู่ที่มีความ Six of Wands Ace of Swords Two of Swords เกิดขึ้น Page of Swords เชื่อใน intuition ของคุณค่ะ The Chariot คนไกล คนต่างชาติ Ace of Cups Spark Temperance คุณและเขามี Soul Connection ของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น การติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ การกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความคิดถึงบางอย่างมันกำลังจะจบลงเพื่อเริ่มต้นใน chapter ต่อไปของชีวิตความรักนั่นเอง นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นโสดแล้วคุณยังไม่ได้เจอใคร ในที่นี้คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขาเป็นคู่ของคุณที่เขารู้สึกถึงคุณ เพราะว่าคุณและเขามี soul connection ของความสัมพันธ์ เชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณ ถ้าคุณโสดแล้วคุณมาเจอคลิป แต่ถ้าอย่างที่บอกไปค่ะ บางท่านก็คือเจอใครบางคนแล้วนั่นเอง คือ performance เขาสูง นั่นคือคนคนนี้เป็นบอส เป็นระดับเจ้านายผู้บริหารระดับผู้นำ คนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงมีความแตกต่างจากคุณนั่นเอง และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย แต่เขามีไลฟ์สไตล์ที่ชิวๆ ชิลๆ slow life มีชีวิตที่อิสระ อิสรภาพ คือคุณและเขามีความเหมือนกันมาก ชอบอิสรภาพ ไม่ผูกมัดธรรมชาติมากๆเลย แล้วก็มี ทัศนคติมุมมองที่เหมือนกันด้วย มีความอีโก้เหมือนกัน มีความดื้อเหมือนกัน independence เหมือนกัน แล้วก็มันมีความ เหมือนนะ แต่ความต่าง มันมีความขัดแย้งอะไรก่อนหน้านี้ มันมีความแบบความอีโก้ ความแบบดึงดูดอะไรมากๆก่อนหน้านี้ ความหึงหวง ความขัดแย้งที่ทะเลาะกันงอนกัน ไม่เข้าใจกัน อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ดราม่า toxic ที่เป็นเกี่ยวกับคุณและเขาที่คุยกันไม่เข้าใจ หรือว่างอนอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ มันรู้สึกแบบนั้น เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณและเขาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันในความรักกับการที่จะดูใจสารภาพกันนะคะ บางท่านที่เหมือนกับว่าการกลับมาครั้งนี้เป็นการขยับสถานะความสัมพันธ์เป็นการเฉลิมฉลองความรักความสัมพันธ์ที่เขาและคุณต่างใช้เวลาในการแยกห่าง ไม่ติดต่อกันไม่คุยกัน มันคือการสุกงอมในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่า Six of Wands เกิดขึ้น การสุกงอมในความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่จะเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน พร้อมที่จะใช้ชีวิตความรักใน step ต่อไป พร้อมที่จะวางแผนอนาคตความรักร่วมกัน และหลาย ๆ ท่านคุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณ คู่แท้ที่มี soul connection ที่กำลังจะเจอกัน และเป็นคนที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะได้เจอเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเป็น คุณและเขามีความเป็นธรรมชาติเหมือนกัน independence เหมือนกัน introvert เหมือนกัน หรืออีกคนนึงสลับนะคะ คนนึงอาจจะชอบ hang out มีเพื่อนฝูง หรืออะไรแบบนี้ชอบ create ชอบสร้างสรรค์ไลฟ์สไตล์ชีวิต เป็นคนที่ดูเก็บเนื้อเก็บตัว แต่เป็นคนที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติมากๆ แต่เขาก็จะมีความเป็นคนที่ slow life เป็นคนที่มีสังคม มีหน้าที่การงานความสำเร็จที่เติบโตอะไรแบบนี้เหมือนมีอะไรที่แบบต่างกันนะ แต่มันเป็นคู่ขนานของการที่จะได้ดึงดูดกันมาบรรจบเจอกันในคำว่ารักที่ใช่คนที่ใช่นั่นเอง สวยงามมาก ๆ เลย เนื้อคู่ของคุณไม่ธรรมดา performance perfect มาก ๆ เขาอาจจะผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขานะคะ ทีนี้อยากได้ไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู ลืมเตรียมไพ่สำรับนี้ออกมานะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ มาดู Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอความรักคนที่คิดถึงคุณ คนที่คิดถึงคุณค่ะ A new adventure in love is coming get ready ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ The Star Nurture ค่ะ Surprise Surprise กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Alone time long distance เกิดขึ้น รักระยะทางไกล รักระยะยาวที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณ ใช้เวลาที่คุณจะได้ อยู่กับตัวเอง ผ่อนคลายกับตัวเองเซอร์ไพรส์ของสุภาพบุรุษ Horizon มาแบบขอบฟ้าไกลเลยทีเดียว จะเข้ามาหาคุณ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ divine นำพาคุณและเขาได้มาพบเจอกัน divine timing จังหวะชีวิตสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เจอใครที่แสนวิเศษมากๆ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ Dreams มองเข้าไปในความฝันของคุณ Destiny Connection wow Wish นะคะ คนที่คุณเจาะจง คนที่คุณอธิษฐานถึงกำลังจะมาค่ะ Connection Spark เห็นไหมคะ The Reunion ด้วย พลังงานของ Twin Flame ด้วยที่เขารู้สึกและคิดถึงคุณในตอนนี้เวลานี้ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ